ค่ะเริ่ม
ค่ะน้ำตาล100กรัมค่ะ
ค่ะ
สารคงตัว2กรัมค่ะ มอลโตส50กรัมค่ะ แลคโตส100กรัมนะคะ เกลือ2กรัมค่ะแล้วก็กรดมะนาว3กรัมนะคะมะม่วงเบาปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกนะคะใช้400กรัมค่ะแล้วก็น้ำเปล่าประมาณ300ค่ะ
ปอกเปลือกแล้วเหลือ400 กรัม
ใช่ค่ะใช้เฉพาะ
เราปอกนะคะได้ปอกประมาณนี้ให้เหลือเปลือกไว้นิดนึงให้มีกลิ่น
ค่ะ ใช
เพราะกลิ่นอยู่ที่เปลือกค่ะ
่
เอากลิ่นที่เปลือกค่ะใช่
มะม่วงเบาคือเปลือก
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับเคล็ดลับเสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกเมื่อกี้นะคะแล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมปั่น
จิ้มก่อน <laughs> เราไม่รู้
ไปข้างหน้าเข้าพี่
อันนี้ก็คือเอาส่วนผสมทุกอย่างคนให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่จะเติมน้ำเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสารคงตัวพอเจอน้ำเขาจะจับตัวเป็นก้อน
เดี๋ยวน้ำใส่นะ 300
คนรอไว้ก่อนขณะเดียวกันก็เตรียมน้ำ ร้อนนะคะชั่ง300 กรัม
สัพพี
นะคะ
แบบมือ
อืม
เทน้ำ
อย่าให้หกนะเดี๋ยวปริมาตรเปลี่ยน
น้ำร้อน
ใช่เออให้มัน
นั่นแหละนั่นแหละ
คนไปเรื่อย
ต้องเห็นนะ คนเดิน ไม่ค่อยเทเหรอ
เทลงไปเลยก็ได้พี่กบ
เทได้แล้ว
อืม
ที่เหลือที่ได้แล้วช่วงนี้
มันจะช่วยในการจับกลิ่นไอเนี้ยทำให้ไอศกรีมอ่ะมันจะมีกลิ่นมะม่วงเบาอ่ะ
ออกอาหาร
ถ้าปั่นแล้วก็แช่ไว้4 ชั่วโมงอ่ะได้แล้วค่ะ
ไอ้พอหรือยัง
พอแล้วค่ะไม่มันละลายก็ได้แล้วค่ะ
อันนี้
อย่าเชื่อ
ต้องไปทำดูครับต้องไปทำ
อย่ากลับมาอีกอย่าเชื่อ
ที่เหลือก็นี้เอาไปปั่นกับเครื่องค่ะก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ไปแช่เย็นไว้แล้วก็มาขูดหรือว่าเป็นแบบที่พี่เขาว่าก็ได้ก็คือเอาไอ ที่มันเริ่มแข็งอะค่ะเอามาใส่ในเครื่องปั่นแล้วก็เข้าไปใส่
อันนี้เราจะปั่นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ปั่นเลยค่ะ
เราไปปั่นกันนะ
ต้องปั่น
เอาเครื่องปั่นมาตรง
คะ
ยกไป
นี้
ค่อยๆปั่นนะหรือยกมานี่ก็ได้เดี๋ยวมีร้านก็กลับบ้าน
ค่อยๆปั่นได้เลยอย่างละครึ่งก็ได้ค่ะ ไม่ส่งร้านมาก่อน
ส่งร้านมาก่อน
แหม กำลังไปผลิต
อีกก่อนก็ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันจะไม่พออ่ะอัน
เออ ใช่
แล้วเราต้องใส่แล้ว
สีก็ประมาณนี้
นั่นคือจะเป็นสีของไอติมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม อยากจะลองชิมตรงนี้แนะนำค่ะ โดยที่เราไม่มีเครื่องใช่ไหมคะเราก็ใช้ช้อนนะคะในการแบบ บี้บี้บี้ให้อากาศค่อยๆเข้าไปในเนื้อไอศกรีมแล้วก็เอาไปแช่ใหม่แล้วเอามาทำอีกประมาณสัก3-4 รอบยิ่งทำเยอะ มันจะยิ่งเนื้อจะดีขึ้นเนียนขึ้นค่ะ
ครีมก็จะเนียนฟูน่ากินใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวแช่ก่อน
นี่กำลังร่วมมือกันอยู่นะครับ
ตอนนี้นะคะไอติมของเราก็กวนมาหลายวันแล้วนะคะพี่น้องชิม <laughs> อร่อยไหม วิดีโอมากลองชิมดูลองชิมดู เป็นไงคะ
ละมุน
นี่
มีกลิ่นมะม่วงเบา ขึ้นข้างบนเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบ ฟินสำหรับคนที่ชอบ รสเปรี้ยว แต่ว่าเปรี้ยวแบบกลมกล่อม ทานแล้วสดชื่น
นี่ confirm ค่ะ